สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องขวัญ Channel ในรายการขวัญ MV วันนี้นะคะพี่ขวัญจะมา react MV เพลง หงอยคือหมานะคะของ นุ เน๊ะ นุ เน๊ะ PTmusic นะคะ ก็เพลงนี้ปล่อยมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ก็อาทิตย์กว่าแล้วนะคะ เราไปชมคลิป react กันเลยจ้า นุ เน๊ะนะคะ แล้วก็วงซีดนะคะ PTmusic นั่นเองนะคะ ไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆ อยาก react เฉยๆ จริง เพื่อนนุของเรานั่นเอง PTmusic
เจ็บจากเทือแล้วลา จำจากเทือแน่ทอ อย่าให้เขาเอาเฮาไปเป็นของเล่นเด้อ
เอาจริงนุแต่งเองนะเพลงเนี้ย
บ่คิดเลยว่าเจ้าสิเป็นคนแบบนี้ เป็นเพราะอ้ายมันยังบ่ดีหรือว่าจั่งใด จากที่เคยเว้าจาตอนนี้ก็เริ่มห่างหาย มามื้อนี้เจ้าเอาผู้ใดเข้ามาย่ำยี มันเจ็บคักอีหลีตอนนี้เริ่มบ่ไหว มันอึดอัดในใจจนเว้าบ่ฮู้เรื่อง มันแอบเคืองเจ้าอยู่เบิ่งเจ้าเฮ็ดกับอ้าย
เอาเมื่อกี้ อ๋อ เป็น
มันอยากอายพอหมู่มันรออยู่สู่มือ
เอาย้อนให้ดู อ้าวรถ
ต่อให้ดี
ซ้ำได้
ส่ำใด ต่อให้ตายก็บ่ถึงใจเจ้าดอก
ต่อให้ตายบ่ ใจเจ้า
คนที่ได้กอดคงเป็นเขา
มือกอง
คนที่เหงานั่งกินน้ำตาก็คืออ้าย
นายง้อยขึ้นมา
นายง่อยคือมา
เมื่อที่เจ้าบอกมา
เมื่อที่เจ้าบอกว่าบ่ได้คิดอีหยังนำอ้ายจักหน่อยเดล่ะกาโตหามันปึก
โอ้โห
ที่ไปคิดน้ำเขา แล้วสุดท้ายก็เศร้าห้องไห้ฟูมฟายคือเด็กน้อย
เมื่อกี้ยังใส่เสื้ออันนี้อยู่เลยอ่ะทำไม ดูเสื้อ
เจ็บจากเทียแล้วล่ะ จำจากเทียแน่ทอ อย่าให้เขาเอาเฮาไปเป็นของเล่นเด้อ
คนที่มันคนที่ขับรถชนเมื่อกี้นี่หว่า โอ้โห ชุด ล่าสุดเล่นเองหมดเลยจ้า เล่นทั้งวงเลยจ้า โอ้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 
ต่อให้
ก็ ดีโอ้ควาย
สำใด
วัว วัวขวากูไปข้างล่างเลย
ต่อให้ตายก็บ่ได้ใจเจ้าดอกคนที่ได้กอดคงเป็นเขา
เดี๋ยว
คนที่เหงามันกินน้ำตาก็คืออาย
ต้นกูยังไม่หายเหนื่อยเลยเอาอีกแล้วนี่อีกแล้วกู ไป
นายหงอยคือหมา
ไงขึ้นมา
มือที่เจ้าบอกว่า
กูละรู้แล้วเพลงนี้สงสารใคร
บ่ได้คิดอีหยังนำอายจักหน่อยเดล่ะถ้าโตเฮามันปึกที่ไปคิดน้ำเขา แล้วสุดท้ายก็เศร้าห้องไห้ฟูมฟายคือเด็ก
หวยเพิ่งออกไปนะคะหนึ่งเก้า
เจ็บจากเทียแล้วล่ะ จำจากเทียแน่ทอ
เอาเอามัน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 
อย่าให้เขาเอาเฮาไปเป็นของเล่นเด้อ
เอาอีนี่ อุ้ย ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
ไอ้นุ ขอให้เรื่องของเฮามันจบส่ำนี้เถาะ
นายน้อยคือมา มือที่เจ้าบอกว่า บ่ได้คิดอีหยังนำอายจักหน่อยเดล่ะถ้าโตเฮามันปึกที่ไปคิดน้ำเขา
ต้นทำอะไรอ่ะต้นถ่ายอะไรอ่ะ
แล้วสุดท้ายก็เศร้าห้องไห้ฟูมฟายคือเด็กน้อยเจ็บจากเทียแล้วล่ะ จำจากเทียแน่ทอ อย่าให้เขาเอาเฮาไปเป็นของเล่นเด้อ
ทำไมเธอก็ไม่ได้เป็นของ เนี่ยแต่ก่อนใส่ชุดแบบนี้เสื้อยืดเฉยๆนะ โทรตามเพื่อนละ มาช่วยกันหาศพบักโนแล้ว ของนุ เน PTmusic นั่นเองนะคะเพลงนี้ก็เป็นเพลงแบบออกสไตล์ร็อกๆหน่อย อีสานร็อกๆหน่อยนะคะก็เพลงนี้สงสารที่สุดคือสงสารต้นนะคะวิ่งโอ้โหวิ่งแบบเหนื่อยมากเอาจริง แล้วก็ ถ่ายเองด้วยนะคะเป็นคือ พากันถ่ายเองด้วยนะเพลงนี้แล้วก็ให้เขาตัดต่อให้ทีมตัดต่อให้ก็ จอมค่ะตบมือให้ค่ะเพลงนี้นุ้เป็นคนแต่งเองนะคะคือ ชอบ พวกเออเนื้อร้องอะไรอย่างนี้คือดีดีหมดเลยนะคะ ชอบอ่ะ ชอบชอบชอบมากชอบวงซีด คือประเด็นคือที่เราหายไปคือเราไปทำงานมาแล้วเราก็ไปเจอวงซีดมาน่ารักมากวงซีดพีทีนะน่ารักมาก จริงทุกคนเรื่องจริงน่ารักจริง ฮะแล้วก็วันนี้พี่ขวัญขอจบคลิป react ไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์เพลงเนื้อกดติดตามค่ายเพลง PTmusic ด้วยนะคะ ค่ายนี้ ของเขาดีจริงนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นายหงอยคือหมา มือที่เจ้าบอกว่า บ่ได้คิดอีหยังนำอายจากน้อยเดลาถ้าโตหาวมันปึกที่ไปคึกน้ำเขา แล้วสุดท้ายก็เศร้าห้องไห้ฟูมฟายคือ